ฝรั่งคลุกบ๊วยสูตรโบราณนะครับ ร้านนี้เขาขายอยู่ที่ วัดหลวงพ่ออี ก็จะมีราคา50 60
50 บาทจ้ะ
ครับ มาขายทุกวันไหม ขายทุกวัน
ให้ดูก่อน
โอเค
โอเคกดนะ น้ำบอย
อืม โอ้นี่น่ากินมาก ฝรั่งคลุกบ๊วยนะครับ นี่ ที่ผมซื้อกินเนี่ย คือเขาไม่ได้แช่อะไรนะครับ เขามาคลุกกับ น้ำบ๊วย กับ ผงน้ำตาลหรืออะไรสักอย่างเนี่ยผมไม่แน่ใจเนาะ อร่อย ฝรั่งเขากรอบ แล้วน้ำบ๊วยเขา มีความเค็มๆหวานๆเนี่ย อร่อยอ่ะ เจ้านี้ เอาไปเลย10เต็ม10เหมือนกัน